สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ ฟางค่ะ
สแตมจ้า
พี่แตมวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่กันที่มอเตอร์โชว์นะคะ ครั้งที่ 43 ที่ Impact เมืองทองธานีนั่นเองนะคะเรามาจากไหนนะเมื่อกี้
เรามาจาก ISUZU ปราจีนบุรีนะคะ มอเตอร์เซลจำกัดค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ เข้าไปข้างในกัน เราจะไปดูอะไรกัน
ใช่ ไปดูบูธรถยนต์ ISUZU นะคะ ว่าจะมีรถรุ่นไหนมาโชว์บ้าง และโปรโมชั่นของเขาจะจัดเต็มขนาดไหน
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปค่ะ
น้องฟางหลังจากที่เราเดินชมมาในหลาย ๆ รุ่นแล้วคันนี้สะดุดตาสุด
ค่ะ
สีเหลืองสวยงามมาก
คันนี้ก็คือสีเหลือง มองเห็นมาตั้งแต่ไกลเลยว่าสวยจริงๆ
ใช่ค่ะ
เป็นรถแต่ง
เป็นรถแต่งเพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นแบบเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็เจน
ค่ะ
2 นะคะเจน 2 เนี่ยมันจะทำให้รถไม่อืดพุ่งออกตัวได้แรงขึ้น
อ๋อ อันนี้พิเศษตรงไหนบ้างคะรุ่นนี้
ตัวนี้เหมือนเขาจะต้องใส่กล่องด้วยนะคะน้องฟาง แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่น Space Cab Space Cab ของเราก็คือจะเปิด cab ได้ด้วยนะรุ่นนี้แต่ว่าตัวนี้คือแต่งเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ
ค่ะ สเกิร์ตรอบคัน
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบฝากระโปรง
คาร์บอน
Kevlar
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยมาก คันนี้สวยมากใช่
สวยมาก แล้วก็สีเหลืองดำสีเหลืองอ่ะตัดกับสีดำเงา
ใช่ เดี๋ยวไปดูรอบคันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
จะมีในส่วนของตัวแม็ก
แม็ก
แม็กก็จะสวยอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันเข้ากับสีกับตัวรถนะคะ
ใช่
เป็นแบบ รอบคัน ถ้าถามว่าแต่งแบบนี้โชว์รูมของเรามีให้ไหม
ทำให้ได้ไหม ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้เลย
บอ กเลยว่าโชว์รูมของเรามีจัดแต่งชุดแต่งเต็มให้แบบนี้เหมือนกันนะคะถ้าลูกค้า
โอ้โห
ต้องการที่จะอยากได้พวกสเกิร์ตหรือว่าพวกล้อแม็กโหลดจัดทรงนะคะก็คือโชว์รูมของเราเนี่ยปราจีนบุรีเราทำให้ได้หมดเลยนะคะตามที่
ค่ะ ทำให้ได้ ทำให้ได้หมด
ลูกค้าต้องการเลย
ต้องการ
โปรโมชั่นดีๆเนี่ยก็ที่นี่เลย
ก็ไม่ได้มีแค่ที่นี่
ISUZU ปราจีนบุรีนะคะ
ค่ะ
มอเตอร์เซลจำกัดนั่นเอง ค่ะน้องฟางถ้าลูกค้าสนใจที่จะออกรถ ISUZU ของเรานะคะ
ค่ะ
กับ ISUZU ปราจีนบุรีของเราจะมีอยู่ที่2สาขาค่ะมีที่ไหนบ้างน้องฟาง
จะมีอยู่ที่อีซูซุปราจีนบุรีสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ในเมือง แล้วก็อีกที่หนึ่งจะอยู่สาขาศรีมหาโพธิ์ก็คืออยู่304นั่นเองนิคมอุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะถ้าสนใจก็ติดต่อพวกเรามาได้นะคะวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ